ออกมาซะ อย่าให้ฉันต้องใช้กำลัง
ไม่ออกอย่ามายุ่งกับหนูนะ
งั้นเหรอ ถ้างั้น ฉันคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วล่ะนะ เอ้ย ยา ใช้ได้เลยนี่ เห็นทีฉันคงต้องใช้ท่าไม้ตายลับแล้วสินะ นี่แน่ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ หนูจะไม่ออกจนกว่าจะถึงวันเดบิวต์
ขอตัวแป๊บหนึ่งนะ พอดีพี่ไรเดอร์มาส่งของอะ จะได้กินขนมสักที ฮะ อยากกินเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย
แน่ใจเหรอว่าจะไม่ออกมากินน่ะ เดี๋ยวฉันแบ่งให้ด้วยก็ได้นะ
จริงเหรอ
จริงสิ ออกมากินด้วยกันเนี่ย บอกเลยว่ามีแต่ของอร่อยทั้งนั้น
ออกก็ได้ แต่ต้องให้ขนมจริงๆนะ
จริง ฉันไม่โกหกหรอกน่า
จะออกไปแล้วนะ ไม่ออกง่ายๆหรอกดิ
ปะโถย